ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ
อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้เรามากันที่อาหารจีนพื้นบ้านสไตล์เซี่ยงไฮ้เสฉวนครับที่เปิดมากว่า สิบ ปีแล้วนะฮะเขามีกว่า ห้า สาขาแล้วนะวันนี้เนี่ยเรามากันสาขาแรกของเขาครับกับติ่งไท่ฝูครับกับสาขาพัฒนาการ ห้าสิบ นะฮะสาขานี้ครับเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงถึง สาม ทุ่มนะฮะในแต่ละเดือนเนี่ยที่ร้านแห่งนี้ครับเขาจะหยุดทุกวันอังคารที่ สอง กับ สี่ ของเดือนนะฮะยังไงถ้าเดินทางมาที่ร้านแห่งนี้ก็เลยอย่าลืมเช็คกันด้วยนะครับว่าเขาหยุดวันไหนนะคะแล้วเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้นี่เลยฮะเสี่ยวหลงเปานั่นเองเป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านเลยนะครับที่นี่เนี่ยเขามีให้เลือกถึงสองไส้ด้วยกันนะครับวันนี้เนี่ยเสิร์ฟมาเป็นไส้หมูถ้าลูกค้าเนี่ยอยากทานเป็นไส้กุ้งที่ร้านแห่งนี้เขาก็มีเช่นเดียวกัน อืม สิ่งหนึ่งที่อยากจะชมเลยก็คือตัวไส้ด้านในนะมีความแน่นมากๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวน้ำซุปด้านในที่มีรสชาติค่อนข้างหอมแล้วก็กลมกล่อมมากแล้วก็มีความหวานของตัวเนื้อหมูอีกด้วยตัวแป้งด้านนอกนะฮะที่จะมีความนุ่มแล้วก็ความหนึบอยู่ในตัวบอกได้เลยว่าโอเคใช้ได้เลยแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับที่นี่ก็ยังมีถั่วแขกผัดแห้งอีกด้วยนะฮะ ที่เขาบอกว่าผัดมาแบบแห้งแห้งมากๆเลยถั่วแขกนี่ทำมาได้ดีครับทางวิธีการล้างเก็บรักษาแล้วก็นำมาผัดกับตัวหมูสับนั่นเองต่อมานะเป็นเมนูไก่แช่เหล้าครับทางร้านเนี่ยเขาใช้เป็นส่วนของเนื้อน่องล้วนๆเลยครับหมักกับเหล้าสูตรพิเศษพร้อมกับพริกเสฉวนครับ ไก่แช่เหล้าที่นี่นะอย่างที่เขาบอกไว้ว่าเขาใช้เป็นส่วนของเนื้อน่องนะฮะมันก็จะมีความนุ่มมันจะมีรสชาติของน้ำซุปที่ต้มมาด้วยน้ำพริกเสฉวนเนี่ยดูแล้วมันไม่ได้เผ็ดมากนะฮะมันจะเป็นเค็มเค็มๆแล้วก็จะมีความร้อนๆของตัวพริกนะแล้วก็มีความหอมของตัวน้ำมันนั่นเองนะที่ร้านแห่งนี้ครับมีเมนูมากกว่า หกสิบ เมนูนะอาทิเช่นเนื้อตุ๋นน้ำแดงแล้วก็ยังมีหมั่นโถผักแห้งอีกด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีบะหมี่เสฉวนฮะและร้านนี้ทำเส้นสดด้วยนะท่านผู้ชมนิ้งเนี่ยพามาสาขาแรกนะของติ่งไท่ฝูนะครับสาขาพัฒนาการ ห้าสิบ ครับร้านเขาเนี่ยเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ สิบ โมงถึง สาม ทุ่มนะฮะมีวันหยุดเดือนละ สอง ครั้งนะครับเป็นอังคารที่ สอง กับอังคารที่ สี่ ของเดือนนั่นเองนะครับอิ่มอร่อยขนาดนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอปิดท้ายด้วยผลิตภัณฑ์ชาดอกไม้ตราชาตรามือครับกับเมนูนี่เลยครับชามะลิเย็นนั่นเองครับ ชาดอกไม้ตราชาตรามือนะครับมีทั้งชามะลิชนิดถุงซองเยื่อครับที่ผ่านการคัดสรรชาเขียวพันธุ์ดีผสมผสานดอกมะลิครับทำให้ชามะลิเนี่ยมีกลิ่นหอมครับชามะลิอัญชันชนิดผงครับที่ผ่านการผสมผสานจากใบชาดอกอัญชันและดอกมะลิครับทำให้ได้มีเครื่องดื่มที่กลิ่นหอมและมีสีสันสดใสครับดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือหนึ่งร้อยสี่สิบสาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่าชาตรามือนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับแอดชาตรามือครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะครับมีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผงสูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟ Shopee Lazada search ว่า Herbal House underscore official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอด at Herbal House และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ TikTok ครับ search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับผมนะครับ นิกเล้งหงว่าจะพาไปอร่อย ยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหน เจอกันสัปดาห์หน้าครับ